สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่งาน Mimosa Queen Thailand 2022 ครับ ในรอบ final ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ คุณผู้ชมฮะนี่เลยเราอยู่กับผู้บริหารของ Crystal Green นะฮะต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรตินะฮะมาในงานมิโมซานะฮะในงานรอบ final นะฮะเซเอกนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กล่าวนิดนึงสำหรับงานประกวดมิโมซาวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับไม่เคยมางานแบบนี้รู้สึกว่าคนเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็งานนี้ได้ข่าวว่างานเขาดีมากเลยนะเพราะว่า
ใช่ครับ
น้องๆที่ประกวดได้รางวัลเนี่ยเขาจะเป็นทำเพื่อสาธารณะนะครับแล้วก็ธีมของเขาคือความกตัญญูตอบแทน
อืม อืม ค่ะ
แผ่นดินตอบแทนผู้คนตอบแทนสังคมประมาณนี้
ได้เลยอ่ะสำหรับคริสตัลกรีนบ้างตอนนี้นะฮะโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างฮะโครงการหมู่บ้าน
ครับ ที่เขาใหญ่ตอนนี้ก็เนื่องจากตอนนี้กำลังบูมเลยเพราะว่าเป็นฤดูหนาวด้วยเข้าหน้าหนาวกำลังอยู่ในหน้าขายเลยตอนนี้คนลูกค้าเนี่ยแห่กันเข้าไปที่เขาใหญ่กันเยอะมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ พี่หมีถอยค่ะ
นะครับก็ตอนนี้คิดเ
ค่ะ
e นกินเรา กำลังจะขึ้นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับสัปดาห์หน้านี้
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นภูปักวิวนะครับจะเป็นพูลวิลล่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านตากอากาศนะครับ
ว้าว โอ้อารมณ์พูลวิลล่าอยู่บนภูเขาที่เขาใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาอยู่ประมาณ5 ล้านกว่าบาท
ว่า5 ล้านก็สามารถจับต้องได้นะฮะคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการนะฮะมีบ้านพักตากอากาศนะที่เขาใหญ่นะฮะเป็นพูลวิลล่าเลยนะฮะโครงการจะเริ่มเมื่อไหร่เสี่ยเอก
5 ล้าน 8 ถูกต้องครับเป็นพูลวิลล่า โครงการจะเริ่มสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้แบบแปลนอะไรใบอนุญาตเสร็จหมดก็
อืม
สัปดาห์หน้านี้ก็จะเริ่มขึ้น เสาเอกเสาโทกันแล้วครับก็เข้าไปชมไปจองได้ซึ่ง
ค่ะ ได้เลย
โปรเจกต์นี้เราทำไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับเราทำเพียงไม่กี่สิบหลัง
ว้าวอืม
เพราะฉะนั้น เดือนเดียวหมดแน่นอนต้องรีบกันไปจองนะครับ
ค่ะ ได้เลยเข้าไปดูในแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์ตัวไหนได้
เข้าไปดูใน เสี่ยเอกอสังหาหรือภูปักวิวเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ ได้เลยสำหรับคริสตัลกรีนเขาใหญ่ตัวนี้นะฮะเรียนเชิญนะฮะให้มาดูนะฮะแล้วเข้ามา จองได้นะฮะสำหรับโครงการนี้ราคาจับต้องได้ตรงนี้
ครับ ตัวคริสตัลกรีนเนี่ยนะครับเรามีแบบบ้านอยู่ทั้งหมด3แบบ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับแบบบ้านนอร์ดิกส์แบบบ้านพูลวิลล่า นะครับแล้วก็แบบบ้าน โมเดิร์น
อืม
นะครับ3แบบตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึง10หลังต้องรีบแล้ว
ได้เลย
นะครับไม่ถึง10หลังแล้วรีบมาจองเลยนะครับก็ติดตามเพจกันที่คริสตัลกรีนเขาใหญ่นะครับเว็บไซต์คริสตัลกรีนเขาใหญ่นะครับก็เข้าไปชมไปดูกันได้ครับ
ได้ครับคุณผู้ชมฮะฝากกิจกรรมดีๆนะฮะของคริสตัลกรีนเขาใหญ่แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ของคริสตัลกรีนเขาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะวันนี้ขอบคุณเสกมากค่ะ บ๊ายบาย